ได้เลย มีอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยขึ้นนักออกแบบฉาก 3D ที่ทำงานในอุตสาหกรรมภาพยนตร์หรือเกม หรือแม้แต่นักออกแบบโมเดล 3D สำหรับการสร้างแบบจำลองสถาปัตยกรรม
อะไรที่ทำให้ตัวละครในหนัง แอนิเมชัน เกม หรือโฆษณาดูมีชีวิตชีวาขนาดนี้ ใครเป็นคนทำให้โลกเสมือนในหนังไซไฟสุดล้ำดูสมจริงจนตะลึง และอะไรที่ทำให้สัตว์ประหลาดในหนังสยองขวัญน่ากลัวจนต้องหลับตา คำตอบก็คือ นักออกแบบฉากสามมิติ พวกเขาเป็นเหมือนพ่อมดแม่มดในยุคดิจิทัล ที่ใช้เวทมนต์สร้างโลกที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนให้มีชีวิต หรือจริงๆแล้วก็คือคอมพิวเตอร์แล้วก็ซอฟต์แวร์
นักทำฉาก 3D คือใคร นักทำฉาก 3D คือศิลปินดิจิทัลที่ใช้คอมพิวเตอร์สร้างโลกเสมือนจริง ไม่ว่าจะเป็นฉากในเกม ภาพยนตร์ โฆษณา หรือแม้แต่งานออกแบบทางสถาปัตยกรรม พวกเขาเป็นคนวาดฝันให้กลายเป็นจริง ทำให้แต่ละฉากสมจริงจนคุณรู้สึกเหมือนได้เดินอยู่ในนั้นจริงๆไงล่ะ อาชีพนักทำฉาก 3D อาชีพนี้เหมือนได้เป็นพระเจ้าตัวน้อยเลยนะ เพราะเขาสามารถสร้างโลกทั้งใบได้ตามจินตนาการ ใช้แค่คอมพิวเตอร์เพียงเครื่องเดียวเท่านั้น แต่ คนอื่นเขารู้จักอาชีพนี้กันไหมนะ พวกเราจึงได้ทำผลสำรวจออกมา ทำให้รู้ว่าคนส่วนใหญ่รู้จักอาชีพนักออกแบบ 3D ถึง 90% คิดว่าอาชีพนักออกแบบ 3D เป็นอาชีพที่น่าสนใจและเป็นที่ต้องการอย่างมากในอนาคต และมีแนวโน้มการเติบโตมากอีกด้วย ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและการใช้งานที่หลากหลาย ทำให้อาชีพนี้มีบทบาทสำคัญมากขึ้น ในโลกของยุคดิจิทัล และเราจะพาให้ทุกคนไปรู้จักอาชีพนี้ให้มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเราไปกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเป็นนิสิตจากคณะสถาปัตย์มหาวิทยาลัยเกษตรนะครับผมอยากจะ มาสอบถามเกี่ยวกับการทำฉากอะครับ
อ่าค่ะ สอบถามได้เลยค่ะ
ขอให้แนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับว่า กำลังทำอะไรหรือยังไงอยู่ในช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้ก็เรียนทำงานคณะปกตินะคะ แล้วก็ทำงานฟรีแลนซ์ไปด้วยค่ะ
ฟรีแลนซ์นี่เกี่ยวกับฉากเหมือนกันไหมครับ
ใช่ค่ะ เกี่ยวกับงานฉากทั่วๆไปเลยค่ะ
อ่า เออเพราะ มีผลงานที่เกี่ยวกับฉากของ พี่ไหมครับว่าแบบออกแบบอะไรมาแล้วบ้าง
ถ้าให้ยกตัวอย่างงานที่ทำมาจะเคยมี เป็นผู้ช่วยสำหรับการออกแบบฉาก 3D ของ เว็บตูนค่ะชาวไทยแล้วก็จะมีเป็นออกพื้นหลัง
อ่า
Steam ของ VTuber ค่ะแล้วก็จะมีพวกออกแบบพื้นหลังเกมสำหรับการ
อ๋อ
gaming อะไรทำนองเนี้ยค่ะ
อ๋อ ครับผม ขอเข้าคำถามเลยนะครับเออทำไมถึงเลือกที่จะทำในอาชีพนี้ครับ
เอ่มเรียนตามตรงว่าต้องการหาราย ระหว่างเรียนค่ะ
อ่าแล้วเรียนตรงตามสายเลยไหมครับหรือมาศึกษาเอา ภายหลัง หรือยังไงครับ
ไม่ไม่ ไม่เชิงว่าตรงตามสายเพราะว่าทางนี้ก็เรียนสถาปัตย์อยู่ค่ะ
อ่า
ก็ ค่ะ
ครับ
คือก็ adapt มาค่ะ
อ่า
adapt ไปเรียนเอาความรู้ที่มีก็หารายได้เสริมระหว่างเรียน
อ่าครับผมแล้วก็ทักษะที่จำเป็นของอาชีพนี้คือต้องมียังไงบ้างอะครับ
ทักษะที่จำเป็นคือความอดทนความช่างสังเกตแล้วก็ ความการบริหารเวลาค่ะ ว่า คือเนื่องจากเป็นฟรีแลนซ์ก็ ต้องส่งงานให้ครบตามกำหนดอะไรทำนองเนี้ยเพราะว่าทางนี้ก็เรียนสถาปัตย์โปรเจกต์ก็หนัก
อ่า ใช่
พยายามหาบริหารเวลาให้ดีอะค่ะ
แล้วมีแบบพอแบบบริหารมีแบบมีบริหารเวลาแบบ ไม่ทันไหมครับแบบ ฉากก็ต้องทำแล้วงานสถาปัตย์ก็ต้องทำเหมือนกันนะครับ
ถ้ามีอย่างนั้นเราจะแจ้ง ก่อนประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งค่ะเราจะเลือกงานคณะส่งก่อน
อ่า
งานเราจะโฟกัสงานคณะเป็นหลักค่ะ
ครับผม แล้วอาชีพนี้ครับได้ออกแบบเกี่ยวกับอะไรบ้างอะครับแบบ คอม ใช่ฉากเว็บตูนนะครับแบบมัน ยากกว่าการทำทีดีของงานสถาปัตย์หรือมัน ยังไงบ้างอะครับ
คือ ทางเรามองว่ามีอิสระในการทำงานสถาปัตย์มากกว่าค่ะเพราะว่าสถาปัตย์บางทีก็ต้องอิงเรื่องของแบบ เรื่องของพื้นที่ใช้งาน ตอบโจทย์ user
อ่าใช่
หรือ personal
ครับ
แต่ว่าของงานเว็บตูนจะมีอิสระตรงที่ว่าเราไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องนั้นเราได้บีฟจากลูกค้าว่าเราต้องการสถานที่ที่จะเหมือนจริงเราต้องการพื้นที่ที่แบบ คนประเภทนี้เข้ามามันไม่จำเป็นต้องอิง ในเรื่องของผู้ใช้งานถึงขนาดนั้นค่ะก็เลยมีความอิสระมากกว่า
ครับเอย ดูดูน่าสนใจครับแบบ สิ่งแล้วก็สิ่งที่ยากที่สุดของการทำฉากแต่ละฉากครับ มัน ในแต่ละเรื่องครับจะแบบมีเรื่องที่แตกต่างกันแล้วฉากแต่ละฉากก็จะถูกแบบ ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆรู้สึกว่ามีฉากไหนยากในการทำงานไหมครับ
ฉากที่ยากในการ คิดว่าไม่มีนะคะคิดว่าไม่มีคิดเขาทำสามารถทำได้หมดเลยค่ะแต่ว่าถ้ามีอันไหนที่รู้สึกว่าทำไม่ได้ก็จะมีพวกแบบ
อ่า
free download ที่สามารถเราเอามา draft
อ่า
แบบพัฒนาต่อไปปรับไปอะไรเงี้ยได้ค่ะ ก็เลยแบบไม่น่าติดปัญหาอะไรกับตรงนี้เท่าไหร่
ครับ แล้วก็คิดว่าแนวโน้มในอาชีพของในทางอาชีพเนี้ยครับจะเติบโตได้อีกไหมครับ
ถ้าว่าเติบโตได้ว่าอุตสาหกรรมไทยให้ได้รับความสนับสนุนในด้านนี้
ใช่ครับเออ
เพราะว่าคือต้นของแบบสารตั้งต้นของเราเลยคือนักเขียนนักวาดหรือวงการแบบ ศิลปินเนี้ยของไทยค่ะไม่ค่อยได้รับความสนับสนุนเท่าที่ควร
อ่าใช่
เราก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย
อ่าใช่ครับแบบ ไทยยังไม่ค่อยเปิดรับเรื่อง แนวศิลปะมากเท่าไหร่ครับ และ
ใช่ค่ะอย่างยกตัวอย่างก็อาชีพตูนของอาชีพตูนในไทยค่ะไม่ค่อย ได้ความสนับสนุนเท่าของเกาหลีอะค่ะเกาหลีสนับสนุนว่าเป็นการเป็นไปพัฒนาต่อเป็นซีรีส์บ้างเอา
อ่า ใช่ครับ
แต่ของไทยกลายเป็นว่าตอนนี้เป็นเรื่องยากอะค่ะ
อืมใช่ครับ แล้วคนที่ไม่มีความรู้ด้านสถาปัตย์เลยเนี่ยครับเออสามารถที่จะมาออกแบบฉากต่างๆได้ไหมครับ
คิดว่า อาจทำได้ค่ะแต่อาจจะไม่เท่ากับคนที่มีความรู้ค่ะเพราะว่าถ้าคนไม่มีความรู้บางทีอาจจะมีไปเรียนโปรแกรมเบื้องต้นแต่ว่าถ้าเราไม่รู้สัดส่วนในเรื่องของสถาปัตยกรรมขนาดของคนที่มีขั้นต่ำประมาณ2 เมตรหรือว่าขั้นต่ำของอาคารหนึ่งชั้น3
อื ม
เมตร4 เมตรนะคะเขาควรมีความรู้ด้านนี้ด้วยอะค่ะ
อ่าใช่ครับ อืม เออ คำถามก็จบแล้วนะครับอยาก ขอขอบคุณมากมากมากเลยนะครับครับ
ใช่ค่ะขอบคุณเช่นค่ะ
ขอแบบว่าขอโปรโมทงานเลยนะ
อ่า สอบถามได้ไหมคะว่านี่คือเรียนชั้นปีไหนกันเหรอคะ
เออ ได้ ปีสามครับ
อ๋อปีสามโอเคค่ะ
อันนี้
ทางนี้ปีสามเหมือนกันค่ะ
เอ้ยปีสาม ช่วงนี้มีงานหนักๆไหมครับแบบ มีงานเจ็กไหนที่มันหนักๆแล้วมัน ทำให้เรา เครียดแล้วก็ ไม่สามารถที่จะมาทำงานฉากได้อีกหรือช่วงนี้ได้ออกแบบฉาก ไหมครับ
ช่วงนี้ทำปกติเลยค่ะ
อ่า
ทำปกติเพราะว่าช่วงปีสามเทอมสองจะเริ่มเบาแล้วแต่ถ้าเป็นของเทอมที่แล้วค่ะจะค่อนข้างหนักเราก็จะลดแบบ
อ่า
ลดงานนอกมากนะคะก็อาจจะบางทีเดือนนี้เราขอรับแค่สองคิวเพราะว่าเรามีงานคณะที่ต้องทำด้วยปกติเราจะเปิดรับตลอดค่ะลูกค้าสะดวกแบบทักมาได้จ้างได้ตลอดเลยค่ะแต่บางทีถ้างานคณะเราเยอะเราจะดูตารางงานคณะก่อนเพราะ
อ่า
syllabus เราจะเช็คก่อน ก็ถ้าเดือนนี้งานมันหนักก็จะเปิดรับบางทีเดือนนี้แค่สองคิวอาทิตย์นี้รับคิวเดียว
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม มีผลงานที่อยากจะฝากไหมครับแบบ ให้ไปตามอ่านอย่างนี้ครับแบบ
ผ
สามารถ
ลงานที่ เอาเป็นว่าอย่าให้ติดตามพัฒนาการต่อไป
เอา
จนถึงเรียนจบอะไรทำนองนั้นก็ได้ค่ะเพราะว่าทางก็มีอินสตาแกรมที่คอยอัปเดตชีวิตอยู่แล้วในการบริหารงานคณะกับงานฟรีแลนซ์ก็สามารถไปติดตามได้นะคะ
ครับผม สามารถติด IG
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวส่ง contact เอาไว้ให้นะคะ
ได้เลยครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะสู้ๆนะคะ
พอจะมีเออขอคำถามอีกคำถามครับขอคำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับเออพอจะมีตัวอย่างงาน ที่ทำไหมครับ
ค่อนข้างมีหลายงานเลยค่ะคือแบบอยากสอบถามว่าทางนั้นต้องการเป็นงานแนวไหนไหมเพราะว่าเราทำงานฉากหลายแบบจะเป็นทั้งฉากเว็บตูนฉาก VTuber ฉากเกมอะไรทำนองเนี้ยค่ะ
ขอเออขอดูเป็นแนวหลายๆแบบได้ไหมครับจะดูความแบบแตกต่างกันว่าสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ยังไงบ้าง
อ่าโอเคเลยค่ะเดี๋ยวยังไงจะส่งรายละเอียดผลงานไว้ให้ในช่องทางนี้นะคะ
ได้เลยครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผมนะครับเป็นตัวแทนที่จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับการออกแบบฉาก 3D หรือการแบบ ทำโมเดล 3D อะครับขอเชิญพี่แนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่มาจากสตูดิโอ1205นะคะ เป็นตอนนี้อยู่สถาปัตย์ปีห้า
ขอเข้าคำถามเลยนะครับว่าทำไมถึงเลือกทำอาชีพนี้ครับ
ก็คือทางพี่เนี่ยคุ้นเคยกับงานพวกปั้นโมเดลอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับเพื่อนที่เป็นนักเขียนเว็บตูนแล้วก็ทำให้เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยวงการนักเขียนเว็บตูนไทยเนี่ยกำลังเติบโตขึ้นแล้วก็แต่ว่าก็ยังขาดพวกแบบ ฉากที่เป็นบริบทของไทยเลยลองทำฉากเพื่อให้นักเขียนคนไทยเนี่ยได้มีทางเลือกในการเขียนเว็บตูนมากขึ้นค่ะ
แล้ว การที่ทำอาชีพเนี่ยครับทักษะที่จำเป็นของอาชีพเนี้ยครับมีอะไรบ้างอะครับ
ก็หลักๆพี่คิดว่าน่าจะเป็นทักษะการใช้โปรแกรมปั้น 3D นะคะอย่างพวก SketchUp Blender หรือว่า Rhino อะไรพวกนี้ค่ะ
แล้วอาชีพเนี่ยครับได้ออกแบบเกี่ยวกับอะไรบ้างครับอย่างเช่นฉากเว็บตูนทางพี่ได้ออกแบบประมาณไหนแนวไหนบ้างอะครับ
ก็ที่จริงทำตั้งแต่ องค์ประกอบของฉากชิ้นเล็กๆแบบว่าพวกตกแต่งภายในเฟอร์นิเจอร์หรือว่าบ้านอาคารภายนอกแล้วก็ ทำไปจนถึงสเกลเมืองใหญ่ๆที่เน้นบริบทในประเทศไทยเป็นหลักเลยค่ะ
แล้วสิ่งที่ยากที่สุดของการทำฉากนะครับเป็นฉากอะไรอะครับ
ก็คงจะเป็นการตีความจากบีฟของลูกค้าจาก 2D มาเป็น 3D ค่ะ เพราะว่าการสื่อสารกับลูกค้าเนี่ย ถ้าจะสื่อสารให้เข้าใจตรงกันเนี่ยจะ ลำบากนิดนึง
ครับแล้วคิดว่าแนวโน้มในอนาคตอะครับของอาชีพเนี่ยจะเติบโตได้อีกไหมครับ
คิดว่าเติบโตได้แน่นอน เพราะว่าการทำฉาก 3D เนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในหลากหลายสายงานเลยแบบเช่นการนำฉากไปใช้ในงานแอนิเมชันหรือว่าพวกสื่อออนไลน์ต่างๆอะค่ะ
แล้วคิดว่าคนที่ไม่มีความรู้ด้านสถาปัตยกรรมเนี่ยครับมาสามารถที่จะ มาออกแบบฉากได้ไหมครับ
คิดว่าคนที่ไม่ได้มีความรู้ด้านนี้สามารถทำงานปั้น 3D ได้ค่ะ แต่ว่าถ้ามีทักษะในการ ใช้โปรแกรมบวกกับทักษะของ การออกแบบสถาปัตยกรรมเนี่ยก็จะช่วยให้งานออกมามีความสมจริงในด้านของสเกลและโครงสร้างมากขึ้น รวมถึงการออกแบบที่มีความเฉพาะทาง เช่นการออกแบบบ้านเรือนไทยห้องพระ หรืออาจจะใช้ความรู้และความเข้าใจ ทางด้านสถาปัตยกรรมไทยเนี่ยมาช่วยในงานได้ด้วยค่ะ